สวัสดีค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราจ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่ได้เงินคืนกันใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะมาบอกวิธีจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้เงินคืนกันค่ะ ทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องโหลดแอป SHOP GENIX ก่อนนะคะ หน้าตาเป็น สีม่วงแบบนี้ค่ะ ตัว S นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกที่ร้านค้าค่ะ เลือกตรง Lazada ค่ะ อ่านเงื่อนไขการใช้บริการนะคะ การที่เราจะได้คะแนนคืน คะแนนสูงสุดอยู่ที่ 11% นะคะ คะแนนต่ำสุดอยู่ที่ 0.22% นะคะ อ่านเงื่อนไขต่างๆ เสร็จแล้วให้กด Continue to App ค่ะ แล้วก็ มันจะขึ้นหน้าหลักนี้นะคะ ให้เลือกตรง เติมเงินดีลอาหารค่ะ แล้วก็เป็นจ่ายบิลค่ะ แล้วมันจะมีบอกนะคะว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรแบบนี้นะคะ ให้เราเลือก อันนี้เราจะมาจ่ายค่าน้ำนะคะ กดค่าน้ำค่ะ แล้วก็ การประปานครหลวงหรือว่าการประปาส่วนภูมิภาคของใครเป็นแบบไหนก็คลิกอันนั้นนะคะ ของเราจะเป็นส่วนภูมิภาคค่ะ แล้วเขาบอกให้เราสแกนบาร์โค้ดนะคะ เราก็กดคลิกสแกนได้เลยค่ะ ได้แล้ว เราก็ตรวจสอบยอดเงินนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าถูกต้องแล้วก็กด ได้เลยค่ะ ไอ้นี้เขาจะบอกให้วิธีการชำระเงินนะคะ ค่าบริการไม่มีนะคะ วิธีการชำระเงินก็ดูได้เลยค่ะ เราจะชำระแบบไหนนะคะ Mobile Banking ก็มีหลายธนาคารค่ะ ไทยพาณิชย์ กรุงไทย กรุงศรีนะคะ หรือจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะคะ เลือกจ่ายได้เลยค่ะ แล้วของเราจะเป็นจ่ายผ่าน True Money Wallet นะคะ ของเราจะเลือก ถ้าเราโอเคแล้ว เราก็กดยืนยันเลือกได้เลยค่ะ ให้เราตรวจสอบนะคะว่า ยอดเงินตรงไหม ถ้าตรงแล้วให้กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ สั่งซื้อกำลังดำเนินการชำระเงินนะคะ แค่นี้ก็ชำระเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนจะดาวน์โหลดจากไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะคะ ดาวน์โหลดแอป SHOP GENIX นะคะ ผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างเลยค่ะ แต่ถ้าใครโหลดจาก Play Store มาแล้วนะคะ เราจะทิ้งรหัสแนะนำไว้ให้นะคะ ให้คุณสามารถเลือกใส่รหัสแนะนำทีหลังหลังจากโหลดจาก Play Store แล้วได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่รหัสแนะนำเราจะไม่สามารถได้แต้มได้เงินคืนนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ